สวัสดีจ้าท่านผู้ชมค่ะ เอฟ ซี ทุกท่านนะคะ วันนี้นะ มาเก็บหน่อไม้ค่ะนี่แหนงหน่อไม้ เก็บแหนงหน่อไม้ไปอันทุบๆๆแล้วก็แกง แกงเอาเว้นนี่ อันนี้เพิ่นหด หดแล้วก็ แล้วก็โป่งออกมาหดแล้วก็โป่งออกมา อยู่ใกล้เฮือน หน่อไม้ใกล้เฮือน แหนงพอดีทุบๆพอดีแกงเลย โป่งขึ้น แหนงพอดีเลยโห นี่กำลังโป่งหน่อเนาะ กำลังโป่ง โอ้ยตัวนี้แห้งอันนั้นเลย คือพอดีแท้พอนะ อ่อนรอดไอเลดอยู่ พอดีเลย อันนี้หน่อไม้อยู่อยู่ข้างเฮือนบ่ได้ไปไกลเลย สว่างขนาดเนาะ สว่างขนาดเลย
เงินเปลี่ยนพี่น้องจะพาปูนผ้านั่นเลย
ฮะ
ผ้าเสือเขาอีกสองร้อยกว่านะ เอ้ยเงินแพงหรอก
อันนี้นอพอดีโอ้นอโป่งแล้วพอดี ไก่สะเรียบร้อยเนาะ นอขึ้นมาพอดี หดเอา หดละอันกินยาม เพิ่นว่าเอ็ดหน่อไม้อันหน่อไม้ หน่อไม้ยามเดือนเมษานะมีนาเมษา เอ็ดหน่อไม้อัน ปลูกแล้วก็รดน้ำแล้วก็ได้กินตลอด บ่ต้องไปหาป่า โป่งขนาดเลยพอดีสำรองสำแรมขึ้น วิธีมันอันต้องตัด ตัดให้มันสั่นลงแล้วหดน้ำจะได้กินตลอด ถ้ามันขึ้นโคนแล้วมันสิบ่ออกนะ ต้องเอ็ดแบบนี้ ตัดให้มัน ให้มันสั่นแล้วโดด เอาน้ำมาหด บ่ให้มันขึ้นโคนขึ้นโคนนี่มันจะเป็นไงเป็นอันแก่และเป็นอัน เพิ่นว่าหยัง มันแก่แล้วมันสิเป็นมันสิบ่ออก แต่ถ้ามันอ่อนมันสิออกนะ แน่นอนนี่ แหนง แหนงน้อยๆแหนงพอดีพอดี นี่ตัวนี้ แหนง งาม อืม พูดนะขนาดเลย
พวกเกียงเขาเลย
โอ้ นะ โอ้ยโอ้ ค่ะขนาดเลย ตัวนี้เด็กว่ะ ที่จริงเนี่ย อันไทยบ้านอะนะเฮาบ่ได้ทุบ เพิ่นแกงเป็นหน่อมาสิเลยเฮาบ่ทุบ คันบ่ทุบน่ะมันอัน ข้าวเบื่อเนื้อหนังมันบ่เข้าเนื้อเข้าหนังกับน้ำพริกน้ำพริก กับข้าวข้าวเบื่อข้าวมาเนาะข้าวแช่
ลายลายปืนเลย
แนงอลอดแอแลด แอแลดอลอด โอ้หาหาหมูแกงก่อนนะ หาหมูแกงก่อน อ่อนขนาด อ่อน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  พอดีอันบ่ต้องทุบดิ ทำหน่อไม้อัน หน่อไม้อัน หน่อไม้ได้เนี่ยอ่อนขนาด
คนย่างถึง ย่างนะ
มันก็ใหญ่ เมื่ออันเมื่อวันที่สิบสองกะ ผ้าป่าเลยเนาะ ผ้าป่าหนองทอย ผ้าป่าหนองทอยวันที่สิบสอง บังกล้อง ผ้าป่าหนองทอยสิบสองที่สิบเก้าก็ฉลองวัด เดี๋ยวได้หลายเติบอยู่ปลอดแหละ
แมงสัตว์มันไว้ในเด้อ
พอดีอัน เอาใส่ผัก ใส่เห็ด
เออ
ใส่ปลา
แมงสั่นสั่นมันจะพาเอาแมงสั่น
ใส่โอ้ใส่ใส่หมูก็ได้ใส่ไก่ก็ได้
ใกล้ๆก็ได้ดอก
ใส่ไก่ก็ได้ใส่หมูก็ได้ ใส่เห็ด ใส่ผักโอ้ได้การได้การ แกงเที่ยง กิมซุง
กินตลอดปี
กิมตลอดปีกิม หน่อไม้กินตลอดปีหน่อไม้กิมซุง เออ กินตลอดปีกิมซุง เป็นโฮมเป็นเงาผมได้ยามเห็ดเห็ดออกอยู่บ่ เห็ดออกไหม เห็ดออกไหมยามเห็ด อยู่น้ำใต้ต้นอันนี้ฮะ
เฮ็ดหยังนี่
เห็ดปวก
โอ้ยแม่นบอก
ฮะ มีบ่
บ่ให้คนเบื่อ
<laughs> มีแต่เห็ดคนเบื่อ บ่มีเห็ดปวกติ อืม โอ้อ่อนขนาด พอจับพระบาพุดด้วย อ่อนขนาด อ่อนอ่อน กินตลอดปี กิมซุงกินตลอดปี อันนี้มันไกลน้ำเนาะมันอ่อนจับแล้วก็เอาก็จับนี่ปล่อยเอา หักปล่อยหักปล่อย มันใกล้น้ำดี แต่แม่นเอ็ดอันถือใจเนาะผัวนี่เนาะ บ่นะ ผัวเอ็ดถือใจหนานาเนาะหากินอยู่อยู่เฮือนนี่ <laughs> ปลูกให้แล้วหัวน้ำฮด น้ำฮดมาเก็บเอาอยู่ข้างเฮือนเลยไม่ต้องไปไกล ทำไม สังลองสังลางสังลิงสังลาง สังลองสังแรง โอเคพอแกงแล้ว เยอะแล้วได้ผัก ใส่ผักด้วย นี่แกะกอหน่อไม้มันไกลคนเนาะ ไกลสายยาง <laughs> ไกลน้ำพร้อมไกลปีพร้อมพอดี เอาปีมานอนอัน วันนี้คนไกล ไกลคนมันจะออกเลยมะพร้าวคือกันถ้าแม่นว่าไกลคนนี่ มันจะเป็นหมาก ของต่างๆถ้าแม่นว่าคนอยู่ไกลเนี่ยมันจะเป็น มันจะออก คนไกลมันหอนเด้ มันหอนมันก็เลยออก ประมาณนี้ล่ะ <laughs> อายคิงติ คนอยู่ไกลมันจะออกเพราะว่า เอาหั่นเอานี่ เอาน้ำใส่เอาฝุ่นใส่เอาขี้เถ้าใส่ เอาขี้ควายใส่เนาะ ก็เลยออก ประมาณนี้ละค่ะ เก็บแล้วละ <laughs> เขียนปีใส่นี่เลย เขียนปีใส่ก่อนไม้กับต้นมะพร้าว ต้นมะพร้าว นี่ได้หลายเติบ เติบหนึ่งคำว่าเติบหนึ่งนี่ก็หลายเติบเลย คำว่าเติบหนึ่งก็เติบเนาะหลายเติบ อันนี้ยอดชะอมอันนี้แกงใส่หน่อไม้นี่ ชะอม คลิปนี้ก็ให้ไปเบิ่งประมาณนี้ละค่ะ เดี๋ยวสิ เดินทางละสิไปละ ชีพจรเดิน ไปเลาะอ้อมอ้อมแอมแถวๆใกล้ๆบ้านละไม่ได้ไปไกลดอก คลิปนี้ก็ประมาณนี้เนาะค่ะ ติดตามคลิปต่อไปได้นะจ๊ะ ขอให้ทุกคนดูแลเบิ่งแยงสุขภาพเจ้าของเด้อค่ะ ห่างไกลโควิดเนี่ย เพราะว่าโควิดมันมาทุกบ้านทุกอำเภอทุกจังหวัดเลย วันนี้ก็ดูแลเพิ่นว่าให้อันคนที่เป็นเบาหวาน คนที่เป็นความดัน และคนที่เป็นภูมิแพ้นี่ มันจะติดเร็วล่ะ ฉะนั้นก็ให้เบิ่งแยงดูแลเจ้าของจับเจือ เบิ่งแยงดูแลลูกหลาน อย่าให้ไปหม่องนั้นหม่องนี้ อย่าให้ไปในที่ชุมนุม ที่ชุมนุมชน ที่คนหลายๆนี่ มันเสี่ยงกลุ่มเสี่ยง ต้องอยู่เมาะๆแมะๆ อยู่เฮือนไผเฮือนมัน ยังหยุดเชื้อ หยุดเชื้อเพื่อชาติ อยู่บ้านใครบ้านมัน ก็เจ้าหามาหาอสมไปคัดกรอง ลูกหลานไปโรงเรียนบ้านนั้นบ้านนี้ ป้าค่ะ หลายนะคะ เบิ่งแยงดูแลตัวเองเด้อ อยู่บ้านใดก็ได้ค่ะ กลุ่มเสี่ยงหลายบ่อนหลายที่ ดูแลสุขภาพของท่าน ดูแลสุขภาพของครอบครัวให้ปลอดภัยจากโควิดเด้อพี่น้องเอ้ย โควิดหลายหลาย เบิ่งแยงเจ้าของจับเจือ คลิปนี้ก็ให้เบิ่งส่ำนี้ก่อนนะคะ ติดตามคลิปต่อไปนะคะ กดแชร์ กดไลค์ กด ซับสไครบ์ด้วยนะคะ คิดฮอดสาวบ้านดอนเด้อจ้า หาถ่ายใบไม้ใบตอก บ่ได้ไปถ่ายในที่ชุมนุมชน หาธงไปไปอยู่ธงอยู่ข้างนี่ล่ะ เพราะว่ามันมีโรคติดต่อเด้ ไปทางอื่นทางไกลบ่ได้ เบิ่งแยงดูแลเจ้าของเด้อพี่น้อง สุขภาพดีแข็งแรงทั่วหน้ากันให้ห่างพ้นห่างไกลจากโควิดเด้อค่ะ โชคดีค่ะทุกคน นอนหลับฝันดี เงินรับได้เงินหมื่น นอนตื่นได้เงินแสน แบมือไปได้เงินล้าน ฝันฝันได้รางวัลที่หนึ่ง โชคดีทุกคน เงินไหลกองทองไหลมา โชคดีกันทั่วหน้า ขอบคุณมากนะคะ สวัสดีจ้า